ต่างคนต่างคิวทอง ถ้าไม่ได้รวมตัวปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็นภาพนี้อีกเมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ของสองค่ายเพลงค่ะ Love is Entertainment แล้วก็ Music Move นะคะ กับคอนเสิร์ตใหญ่ที่ใช้ชื่อว่า The Kingdoms ค่ะ รวมศิลปินชายแห่งยุคทั้งหมด สี่ คนนะคะ ตามรอยความสำเร็จของคอนเสิร์ตรวมตัวของสายร้องฝั่งหญิงไปแล้วจัดขึ้นเมื่อปีก่อนค่ะ ซึ่งคอนใหญ่แฟนคลับเยอะกระแสก็เลยเต็มโซเชียลค่ะ ตั้งแต่เปิดตัวโปสเตอร์ ตอนนั้นผู้จัดปล่อยออกมาแค่ชื่อคอนเสิร์ต แต่ยังไม่ได้ยอมบอกนะคะว่าศิลปินเนี่ยจะมีใครบ้าง แต่ละด้อมก็พากันเดาว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นการรวมตัวของสาย vocal ฝั่งชายหรือเปล่า แล้วก็เคาะออกมาแล้วค่ะสี่ king นี้ สี่ คนถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ นนทนนท์ค่ะ เดอะทอย เจฟ ซาเตอร์ แล้วก็ไบรท์วชิรวิชญ์ด้วย ก็คือ generation เนี่ยเรียกว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ ส่วนความหล่อโอ้โหกินกันไม่ลงนะคะงานนี้ เพราะว่าคนละสไตล์จริงๆ แต่ว่าคนที่ถูกจับจ้องเยอะหน่อย แน่นอนค่ะไบรท์วชิรวิชญ์นะคะ เพราะว่าภาพจำไม่ชัดเท่ากับอีก สาม คนที่ยืนยาวในวงการเพลงมาเกือบ สิบ ปีค่ะ คือว่าไบรท์เนี่ยเขาเพิ่งจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองในต่างประเทศจบไป แล้วก็มีดราม่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะคะซึ่งในงานแถลงข่าวนักร้องนักแสดงหนุ่มก็ถูกถามเรื่องเดิมอีก เพราะว่าในโซเชียลยังเถียงกันแรงว่าเอ้าสรุปใครถูกใครผิด แล้วก็มองว่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยมันยิ่งซับซ้อนหนักอยู่นะคะ โดยเฉพาะการนำไปแสดงในคอนเสิร์ตต่างประเทศ ซึ่งตัวไบรท์เองเนี่ยเขายืนยันว่าทีมงานของตัวเองเนี่ยทำถูกต้องทุกขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวไปฟังอีกทีค่ะว่าเอ๊ะจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่ากับเรื่องประเด็นลิขสิทธิ์นะคะ
เออคือถ้าเกิดให้เล่าในเรื่องของส่วนคอนเสิร์ตเลยครับคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ ผมไปในฐานะศิลปินที่ ที่ไปเล่นเฉยๆคือหน้าที่ของผมในแง่ของลิขสิทธิ์คือมีหน้าที่แค่ส่งเพลงให้กับทาง partner ที่ญี่ปุ่นเป็นคนจัดการ ซึ่งก็คือที่เวสซิกับเพีย ซึ่งทางทีวีอาซีกับเพียเนี่ยพอผมเห็นข่าวนี้ผมก็มีการ recheck กับทางเขา ซึ่งทางเขาได้ทำถูกตามขั้นตอนหมดแล้ว ซึ่งวิธีการทำงานของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ครับ คือเราส่งเพลงไปขอลิขสิทธิ์กับทางผู้จัดเก็บลิขสิทธิ์ แล้วก็เราก็เล่นให้เสร็จแล้วก็จะได้เอกสาร approve มาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นวิธีการของญี่ปุ่น ซึ่ง ในส่วนของที่พี่บอลโพสต์เนี่ยผมไม่มีโอกาสได้อ่าน แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนที่พี่เขาลบไปเพราะมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าทางในส่วนของผมอะการทำงานคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นเราทำได้อย่างถูกต้องแล้วแน่นอน ก่อนที่จะโพสต์ทุก ๆ อย่างคือพอเราทราบเรื่องก่อนที่เราจะเคลื่อนไหวในทุก ๆ ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การ ชี้แจงอะไรก็ตามเรามีการโทร inform ทีมของพี่บอลทุก ๆ อย่างครับเพราะว่าผมมองว่าเราควรจะแจ้งเขาได้ทราบก่อนที่เราจะโพสต์อะไรไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
ทางให้ฉันจะลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้น
คอนเสิร์ต The Kingdoms นะคะ มีนนทนนท์เป็นสารตั้งต้นแรกสุด เพราะถ้านับเฉพาะปีที่ผ่านมาทั้งจัดคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเอง แล้วก็สร้างปรากฏการณ์โซเอาใน เก้า นาทีค่ะ พร้อมพาเพลงฮิตรักแรกนะคะ ติดอันดับเพลงไทยยอดนิยม ส่วนปีนี้มีเพลงใหม่แล้วชื่อว่าจำนนค่ะ ก็โดนแซวว่าใครก็ร้องตามไม่ได้ เพราะว่า high note ซะโอ้โห สูงปี๊ด ก็ใครจะ cover ก็ต้องสู้กันหน่อยนะคะ คือต้องบอกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปินชายที่ทำผลงานโดดเด่นที่สุดอีกคนหนึ่งก็คือเจฟ ซาเตอร์นั่นเอง ปีที่แล้วเรียกว่าเป็นปีที่พีคที่สุดในชีวิตค่ะ ทั้งผลงานเพลงดำๆนะคะ เพลงแปลกสุดติดหูรวมถึงมีรางวัลทางดนตรีการันตีฝีมือด้วย ก็พยายามมาเป็น สิบ ปีค่ะ สะท้อนภาพวงการดนตรีที่ถึงคราวฉายแสงของศิลปินชายแห่งยุคบ้างแล้วนะคะ โดยคอนเสิร์ตของ สี่ หนุ่มจะแสดง สอง รอบด้วยกันวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง มิถุนายนที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ